ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลอุทุมพรพิสัย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สอง เป็นโรงเรียนดีใกล้บ้าน จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับก่อนประถมศึกษาถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เก้าสิบสาม คน ที่มาและความสำคัญ การจัดการเรียนรู้เชิงรุกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีที่มาจากแนวคิดที่เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง มุ่งพัฒนาทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เช่นการคิดวิเคราะห์ การสื่อสาร และการทำงานร่วมกันอย่างสร้างสรรค์ มีความสำคัญต่อการเตรียมผู้เรียนให้สามารถปรับตัว และแก้ปัญหาในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วได้อย่างมีประสิทธิภาพปัญหาที่พบในปัจจุบันคือ ครูยังขาดเทคนิคการสอนและสื่อที่หลากหลายที่เน้นให้นักเรียนได้ปฏิบัติจริง จึงไม่สามารถดึงศักยภาพของเด็กออกมาได้อย่างเต็มที่ โรงเรียนอนุบาลอุทุมพรพิสัยจึงได้จัดทำนวัตกรรมการศึกษา เอส เอส เค ทู ทู บี วัน Innovation การยกระดับผลการจัดการเรียนรู้สู่ความเป็นเลิศ โดยใช้รูปแบบ ห้า เอ สอง เอส วัน Model อันจะส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลต่อไป วัตถุประสงค์และเป้าหมาย หนึ่ง เพื่อพัฒนาสร้างสรรค์นวัตกรรมการยกระดับผลการจัดการเรียนรู้ โดยใช้รูปแบบ ห้า เอ สอง เอส วัน Model ของนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนอนุบาลอุทุมพรพิสัย สอง เพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุกโดยใช้รูปแบบ ห้า เอ สอง เอส วัน Model ให้มีผลสัมฤทธิ์สูงกว่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด และมีผลต่อการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต ให้สูงกว่าระดับเขตพื้นที่ ระดับจังหวัด ระดับประเทศ มีนักเรียนได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน สาม เพื่อประเมินความคิดเห็นของผู้บริหาร ครู บุคลากร นักเรียน และผู้ปกครองที่มีต่อการจัดการเรียนรู้ โดยใช้รูปแบบ ห้า เอ สอง เอส วัน Model การออกแบบนวัตกรรม ในการยกระดับผลการจัดการเรียนรู้เชิงรุก โดยใช้รูปแบบ ห้า เอ สอง เอส วัน Model หนึ่ง ศึกษาสภาพปัญหาบริบทโดยกระบวนการ พี แอล ซี ผู้บริหารคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา สอง คณะครูร่วมกันระดมสมองสร้างนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก เพื่อการยกระดับผลการจัดการเรียนรู้สู่ความเป็นเลิศ โดยใช้รูปแบบ ห้า เอ สอง เอส วัน Model สาม ร่วมกันออกแบบนวัตกรรมดังนี้ สี่ นำนวัตกรรมไปทดลองใช้เก็บข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลและปรับปรุง ห้า นำนวัตกรรมไปใช้ในการจัดการเรียนรู้และประเมินผลทุกห้องเรียน ขั้นตอนที่ หนึ่ง เอ หนึ่ง Awareness การตระหนักรู้ เป็นการสร้างความตระหนักแก่ครูบุคลากรเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ขั้นตอนที่ สอง เอ สอง Analysis การวิเคราะห์ข้อมูลเป็นกระบวนการที่โรงเรียนสามารถประเมินสภาพการจัดการเรียนรู้ของครูและผู้เรียนในปัจจุบันได้อย่างเป็นระบบ ขั้นตอนที่ สาม เอ สาม Approach and Best Practice หาแนวทางและวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ การส่งเสริมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ภายในโรงเรียน การพัฒนาศักยภาพครูอย่างต่อเนื่อง ขั้นตอนที่ สี่ เอ สี่ Action ลงมือปฏิบัติจริง เป็นการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ในกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยโรงเรียนได้ดำเนินการขับเคลื่อนนวัตกรรมและการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ได้แก่ ระดับชั้นอนุบาล ห้า ส ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง หก อาร์ อี เอ พลัส ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม พี เอ ที อาร์ พี Model ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และมัธยมศึกษาปีที่ สาม Star Model ขั้นตอนที่ ห้า เอ ห้า After Action Review ประชุมสะท้อนผลร่วมกันผู้บริหารและคณะครู เมื่อดำเนินกิจกรรมเสร็จ ขั้นตอนที่ หก เอส วัน โชว์การแสดงผลเป็นการจัดกิจกรรมโชว์ หรือการแสดงผลงานผู้บริหารและคณะครูและนักเรียน ขั้นตอนที่ เจ็ด เอส สอง แชร์การเผยแพร่นวัตกรรม ในการประชุมอบรมผู้บริหารระดับกลุ่ม ระดับเขตพื้นที่ อนุบาลเครือข่าย และคณะศึกษาดูงานจากโรงเรียนต่างๆ วันความโดดเด่นเป็นที่หนึ่งในด้านการจัดการเรียนรู้ การยกระดับผลการจัดการเรียนรู้สู่ความเป็นเลิศ โดยใช้รูปแบบ ห้า เอ สอง เอส วัน Model ส่งผลให้โรงเรียนอนุบาลอุทุมพรพิสัย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สอง ได้รับรางวัลต่างๆ ผลที่เกิดขึ้นจากการใช้นวัตกรรม ผลที่เกิดขึ้นด้านคุณภาพทางการศึกษาของผู้เรียน ผลจากการประเมินความคิดเห็นผู้บริหารครูและบุคลากร ผู้ปกครองและนักเรียน ข้อเสนอแนะและแนวทางในการพัฒนา การเผยแพร่นวัตกรรม โรงเรียนอนุบาลอุทุมพรพิสัย